กระแสพรรคสีน้ำเงินคุณภราดรปริศนานันทกุลรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยถูกส่งมาชิงเก้าอี้นี้ด้วยน้ำหนักที่มากกว่าและย่อมมีความหมายกับบรรดากฎหมายที่จะต้องพิจารณาขับเคลื่อนกันหลังจากนี้ค่ะวันนี้จะยังไม่แตะกันไปที่กัญชาที่เป็นความขัดแย้งรอบก่อนแต่ว่าร่างพรบกาสิโนสิคะหรือร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรที่เราเรียกกันว่า Entertainment Complex ที่เพื่อไทยกำลังดันสุดตัวอยู่ในเวลานี้จะเป็นไฟสุมทรวงรอบใหม่หรือไม่ค่ะปีที่แล้วมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการตั้งกาสิโนในไทยรวมไปถึงการพนันพื้นบ้านทำให้ถูกกฎหมายค่ะซึ่งญัตตินั้นสสพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอนะคะการประชุมกันในครั้งนั้นมีเสียงสนับสนุนจากสสฝากรัฐบาลบางคนด้วยที่มองว่าจะเป็นแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาส่วยการหาเงินเข้ารัฐและกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะในครั้งนั้นสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาให้รอบด้านค่ะแต่ในรายงานที่ออกมาเดือนมีนาคมค่ะปรากฏว่าสสก้าวไกลเขาทักท้วงว่าขาดความเหมาะสมแต่รายงานฉบับนี้ยังเดินหน้าต่อถึงมือครม.เมื่อเมษายนได้ค่ะในรายงานเนี่ยพูดถึงผลกระทบที่ถูกศึกษาเชิงบวกเชิงลบการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อมการศึกษาจริยธรรมต่างๆโครงสร้างรายได้ที่จะได้รวมไปถึงกฎหมายที่จะต้องเปลี่ยนไปค่ะจนกระทั่ง สิบสอง สิงหาคมคุณผู้ชมคงจะเห็นวงหารือนี้ค่ะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกเบอร์หนึ่งหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลสื่อก็ได้รับทราบการหารือในเรื่องนี้จากคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยว่าเป็นการนัดพูดคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายหลายเรื่องก่อนที่จะดันเข้าสู่สภาซึ่งก็รวมถึงเรื่องนี้ด้วยที่จะต้องมาหารือกันในข้อสังเกตต่างๆแต่หลังจากประชุมกันเสร็จค่ะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่มีการพูดคุยกันเรื่องกาสิโนนะคะ แต่ทีนี้ค่ะท่ามกลางการผลักดันต่อของรัฐบาลเพื่อไทยสังคมก็มีความกังวลเรื่องของความเปราะบางเชิงลบเรื่องนี้ยิ่งน่าคิดขึ้นไปอีกค่ะเมื่อวานนี้พรรคร่วมอันดับสองอย่างภูมิใจไทยมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยค่ะ
เป็นประเด็นที่ทางพรรคเราตกผลึกกัน นะครับ เรื่องแรกก็คือมัน แก้โจทย์ปัญหาเรื่องการพนันใต้ดินได้หรือไม่ นะครับ เรื่องที่สองเรื่องรายได้ที่เราคาดหวังว่ามันจะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่จะเข้ามาสู่รัฐตอบโจทย์หรือไม่ เรื่องที่สามเรื่องแรงงานที่จะ กระตุ้นแรงงานของคนไทยในประเทศให้ได้มี งานทำมากขึ้นตอบโจทย์หรือไม่ แล้วก็เรื่องที่สี่คือเรื่อง
ในเชิงของการดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมครับ
การดึงดูดนักท่องเที่ยวว่าคาสิโนเนี่ยคือจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวใช่หรือไม่นะครับก็สี่ สี่โจทย์นี้เท่านั้นฮะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นในเว็บไซต์ระบบกลางทางกฎหมาย คุณผู้ชมสามารถ search แล้วก็คลิกเข้าไปอ่านได้นะคะ แม้ว่าในเนื้อหาสาระจะกำหนดให้กาสิโนเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งของการมีสถานบันเทิงครบวงจร และจะต้องดำเนินการโดยนิติบุคคลที่เป็นขนาดใหญ่มากค่ะ เป็นบริษัทจดทะเบียนไทย มีทุนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท และจะต้องพิจารณาต่อใบอนุญาตกันทุกๆกี่ปี โดยมีคณะกรรมการนโยบายหรือว่าบอร์ดสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีรองนายก มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มีข้าราชการนักการเมือง มีนักวิชาการที่ไม่ใช่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยเข้ามานั่งร่วมได้แต่สุดท้ายแล้วถูกจับจ้องว่านี่กำลังเปิดช่องให้เอกชนเข้ามามีอำนาจหรือเปล่าค่ะ อำนาจมากมายยิ่งอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการควบคุมการประกอบธุรกิจที่มันไม่เคยถูกยอมรับ ให้โปร่งใสให้ถูกกฎหมายและกำลังจะเกิดขึ้นในไทย ประเด็นนี้เนี่ยถูกจุดขึ้นมาในวงเสวนาที่จัดโดยมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันค่ะ
กฎหมายนี้ให้อำนาจ ซุปเปอร์บอร์ดตั้งแต่กำหนดว่าจะให้มีกี่แห่ง รัฐบาลไม่เคยพูดนะว่าจะมีกี่แห่ง
ไม่มีตัวเลขนะไม่มี
ไม่มีจะให้มีกี่แห่ง จะให้ตั้งที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจะให้ทำกี่การอะไรได้บ้างนะครับนะฮะจะให้มีกาสิโนกี่เปอร์เซ็นต์ กำหนดบอกให้หมดนะครับ จะให้มีกาสิโนกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่อยู่ที่อยู่ที่ซุปเปอร์บอร์ดเป็นคนกำหนดใช่ไหมจะเก็บภาษีเท่าไหร่ ไม่มีเขียนกรอบ ไม่มีเขียนหลักการอะไรไว้ในกฎหมายนี่เลย ทั้งหมดอยู่ที่อำนาจของของซุปเปอร์บอร์ดใช่ไหมจะอนุญาตให้ใครทำคุณสมบัติเป็นยังไงนะจะให้ทำนานแค่ไหน
ค่ะ
จะเปลี่ยนตัวไม่ใช่เปลี่ยนตัวในฟุตบอลนะครับ จะเปลี่ยนตัวผู้บริหารของสถานประกอบการก็เปลี่ยนได้นะครับ จะให้เปิดปิดกี่โมง คนไทยจะเข้าไปต้องจ่ายเท่าไหร่ ผมว่าสื่อหลงทางนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยนำเอาเรื่องนี้มานำเสนอว่ารอบๆประเทศไทยในแถบอาเซียนเนี่ยค่ะมีกาสิโนเปิดทำการอยู่ในหลายประเทศมันก็เลยถูกหยิบมาเป็นเหตุผลที่ว่าไทยต้องมีกาสิโนค่ะเราเป็นกึ่งกลางอาเซียนทั้งทีต้องมีคาสิโนมาเป็นจุดขายจุดแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะแต่ทีนี้ในเหตุผลนี้มันเหมาะสมที่จะอธิบายความจำเป็นที่จะต้องมีกาสิโนในไทยหรือเปล่าพอเราย้อนไปดูในรายงานเราจะพบค่ะว่าตลาดกาสิโนในภูมิภาคเอเชียคนที่เป็นนักเล่นที่หลายๆประเทศหมายปองกันก็คือชาวจีนค่ะชาวจีนเขาจะไม่สามารถเล่นกาสิโนในประเทศจีนได้เนื่องจากกฎหมายของจีนห้ามไม่มีธุรกิจเหล่านี้อยู่ในประเทศค่ะก็เลยถูกตีขลุมเอาว่าเมื่อชาวจีนเดินทางออกมาจากประเทศในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วพวกเขาเป็น คนที่มีกำลังซื้อสูงมาก และมีความต้องการจะไปเล่นกาสิโนในประเทศต่างๆค่ะ แต่คำถามก็คือว่าแล้วถ้ามาในไทยเขาจะมาเล่นกาสิโนหรือไม่ เพราะถ้าเราดูการไปเล่นกาสิโนในประเทศอื่นๆ เช่นสิงคโปร์ สิงคโปร์เขาไม่ได้มีที่ท่องเที่ยวอื่นๆค่ะ เขาก็เลยสร้างกาสิโนมาเป็นจุดดึงดูดเม็ดเงิน นี่ยังไม่นับรวมนะคะว่า นักท่องเที่ยวจีนมาแล้วจะเล่นไหม เพราะเหตุผลหลักๆอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่ว่าไม่เล่นในจีนแล้วไม่ผิดกฎหมาย ไปเล่นที่ไหนกฎหมายจีนก็ย้อนหลังได้ค่ะ
เออนักท่องเที่ยวที่สำคัญเรื่องในเรื่องของคาสิโนเนี่ยนะคะที่ทุกประเทศคาดหวังเนี่ยก็คือประเทศจีน
อืมค่ะ
จีนมีกฎหมายที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะในปัจจุบันที่ไม่ให้เออ
ดูแลสังคมใช่ไหมคะ
คาสิโนดูแลสังคมไม่ให้คนนอกประเทศเนี่ยมาดึงคนจีนเข้าไปเล่น
ค่ะ
นะคะเขาใช้วิธีอย่างนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะคิดว่าจัดทัวร์มาแล้วมาเล่นลงงุนนี่นั่นเนี่ย ผิดกฎหมายจีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็น่าจะตกแต่ว่าเป็นตกอยู่กับคนในประเทศนี่แหละเพียงแต่ว่าปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้แล้วก็มีเรื่องเนี่ยเรื่องที่หนักที่สุดก็คือเรื่องสินเชื่อเนี่ยนะคะว่ามีการให้สินเชื่อแต่นี่จะให้สินเชื่อกับใครอ่ะ
ค่ะ
กับนักท่องเที่ยวเหรอ
อืม
เออน่าสนใจว่าแล้วตอนนั้นจะไปบังคับหนี้ยังไงพอเขากลับไปแล้ว
<chuckles>
จะไปบังคับหนี้ยังไง
ฟังแล้วซับซ้อนมาก
เพราะว่าในนี้ยังมีมาตราที่กำหนดว่านะคะหนี้ที่เกิดจากเนี่ยการเข้ามาในเนี้ยทั้งหลายเนี่ยเป็นหนี้ที่บังคับตามกฎหมายได้และมีบางประเด็นนะคะที่เรายังไม่ได้พูดเนี่ยคือในกฎหมายฉบับนี้ไปเอาบางเรื่องที่ที่เอ่อโดยเฉพาะเรื่องการเช่าพื้นที่เช่าที่ดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้ไหมว่าในกฎหมายฉบับนี้คุณมีสิทธิ์เช่าได้นานถึง ห้าสิบปีเขาบอกไม่เกินห้าสิบปีแต่หลังจากนั้นจะต่อได้อีกอ่า ซึ่งอันเนี้ยก็เลยได้ปรึกษาเอ๊ะปัจจุบันประเทศไทยกฎหมายที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะก็คือสามสิบปี
ค่ะ
ทีนี้แต่ตอนหลังเนี่ยมันจะมีการไปใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยเฉพาะ อี อี ซี
กลุ่มลูกค้ายังไม่ชัดว่าจะเอายังไงกันแน่ แถมกาสิโนยังปล่อยสินเชื่อได้ ปล่อยให้นักท่องเที่ยวถ้าเขากลับไปแล้ว จะบังคับสภาพหนี้กันอย่างไร แถมยังให้สิทธิ์ในการเช่าพื้นที่เหมือนกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ นี่คือช่องว่างช่องใหญ่พอสมควรค่ะ แต่ที่ใหญ่ไปกว่านี้ก็คือนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังจิ้มลงไปที่ปัญหาเจ็บปวดของไทยก็คือปัญหาธรรมาภิบาล การบังคับใช้กฎหมายที่ย่อหย่อนและการจัดอันดับคอร์รัปชันของไทยที่ต่ำท้ายตารางของโลก นี่จะยิ่งทำให้เมื่อมีกาสิโนที่ถูกกฎหมายในไทย สุดท้ายแล้วผลร้ายน่าจะแซงหน้าผลดีหรือเปล่าค่ะ
ประเด็นที่สำคัญตามมานะที่เราจะได้เห็นชัดนะคะจากกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือว่าจริงๆเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยต่อต้าน ไม่อยากให้มี
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นชาวแคทอลิก แล้วก็ขัดกับขัดกับหลักการทางศาสนานะคะแต่ว่ารัฐบาลไม่ฟังค่ะ
ทางศาสนา ค่ะ
รัฐบาลไม่ฟังเสียงประชาชน ยืนยันว่าต้องมี คราวนี้ประเด็นที่สำคัญตามมาก็คือปัญหาสังคมเศรษฐกิจการคอร์รัปชันของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยยังอยู่ที่ระดับในระดับที่รุนแรง เพราะฉะนั้นแม้จะเปิดกาสิโนมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แต่แม้ในปัจจุบัน ฟิลิปปินส์ก็ยังติดอันดับประเทศยากจนอยู่ มี จี ดี พี per capita ที่ต่ำกว่าประเทศไทย
อืม
แอตแลนติกซิตี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับประเทศไทยหลายประเด็น ประเด็นแรกก็คือเป็นพื้นที่ที่มีหาดทรายที่สวย
อืม
น้ำทะเลที่ใสนะคะ แล้วก็ คาดหวังว่าน่าจะเป็นแหล่งที่นำเม็ดเงินมาสู่พื้นที่นะคะ คล้ายๆกับลาสเวกัส แต่ก่อนที่จะมีการนำกาสิโนเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายค่ะ ที่เมืองแอตแลนติกซิตี้ดังกล่าวเนี่ย มีปัญหา หลายอย่าง
ค่ะ
เช่นมีการพนันที่ผิดกฎหมาย
อยู่แล้ว
เต็มประเทศนะคะเต็มเต็มพื้นที่ดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาโสเภณี
อืม
มีปัญหาการคอร์รัปชันของนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ คราวนี้พอมีการนำกาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลการศึกษาโดย Federal Reserve Bank of Philadelphia นะคะ ให้ผลชี้ชัดออกมาค่ะว่า การที่มีกาสิโนเป็นกิจกรรมถูกกฎหมายใน Atlantic City เนี่ย ปรากฏชัดเจนว่าไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีต่อพื้นที่ดังกล่าว